สวัสดีครับต้องเซโต้ครับวันนี้มากับอิง
สวัสดีครับ
ครับอิงอยู่ที่ร้าน 20 Retro Cafe
ครับผม
วันนี้ต้องมาเยี่ยมอิงที่ร้านนะครับให้อิงแนะนำร้านหน่อยครับ
ก็ของร้านเรานะครับจะเป็นNo 24 Retro Cafe ครับร้านตั้งอยู่ที่นวมินทร์24รามอินทราครับผมทางร้านเราก็จะเป็นคาเฟ่กาแฟเบเกอรี่แล้วก็เป็นของสะสมครับ
ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาได้นะครับ
มีแผ่นเสียงด้วยนะ
มีแผ่นเสียงด้วยนะมีตุ๊กตาด้วย
ครับ ใช่ครับใช่
มีกล้องถ่ายรูปด้วยเปิดแผ่นเสียงที่ร้านฟังได้ด้วย
อ่า ได้ครับมาลองครับที่ร้านก็มีแผ่นขายด้วยเหมือนกัน
นะครับ ได้ครับวันนี้เราเอากล้องที่อิงชอบมากๆให้อิงรีวิวด้วยมาถ่ายอิงด้วยแล้วก็อิงถ่ายต้องด้วยครับเดี๋ยวดูกันครับ
ครับผม ครับครับ
ครับแล้วก็กล้องที่อิงชอบมากๆเลยของต้องก็คือตัว Leica M2 ตัวนี้
แล้วก็ M2 ครับ
Leica M2
อ่า
เป็น Leica ที่ตรงรุ่นเขาบอกว่า อย่าง Leica M1 เป็นเลข1แต่ว่ามาลำดับที่3ของ Leica M
ใช่ครับ
Leica M3 มาอันดับ1ของ Leica M Leica M2 ถือว่าเป็นยกตรงรุ่นเลยนะครับถือว่าเป็นตัวประหยัดของ Leica M3 นั่นเองนะครับแต่เขาบอกแต่เพิ่ม frame line 35 ขึ้นมาให้ใช้เลนส์35 ได้
เพิ่มความสะดวกโดยที่เราไม่ต้องใส่ goggle
เพิ่มความสะดวกขึ้นมา ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นกล้องที่คนชอบคนนิยม
อ่า ครับผม
ส่วนหน้าตาอิงวิจารณ์หน้าตาของ Leica M2 เลยครับ
ก็สำหรับคนที่ชอบ Leica นะครับสำหรับสายที่เป็นคลาสสิกที่เป็นฟิล์มแท้ๆเลยครับก็แนะนำว่า Leica ตระกูล M เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ที่สุดแล้วครับเป็นกล้องในฝันของหลายๆคน
ครับผม
ชัตเตอร์ดีทำระบบ mechanic มาดีคือสำหรับใครใช้แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับ Leica
นะครับ
ครับผม
วันนี้เราจะมากับเลนส์ Summicron เป็นระยะ 50 รูรับแสงเป็น f2 นะครับสำหรับถ่ายร้านอิงเนี่ยเนื่องจากเลนส์ตัวนี้มี f ที่กว้างกำลังดีไม่ได้แคบมากหรือไม่ได้ วายเกินไปหรือไม่
ทุกสถานการณ์
ทุกสถานการณ์ตัวเดียวเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะใช้
ครับผม
Summicron 50 f2 นะครับกับ Leica M2 เดี๋ยวมาใส่ฟิล์มกันกับต้องกับอิงจะเปลี่ยนกันถ่ายครับป้าย
ได้ครับ
Leica M2 นะครับ speed shutter อยู่ที่ speed B ไล่ไปถึง speed 1000 เลยถือว่า speed สูงมากพอสมควรนะครับตัวฟิล์ม account ต้อง reset เองเป็น manual นะครับมันจะไม่ reset อัตโนมัตินะครับ reset เองเป็น manual นะครับก่อนจะถ่ายเราก็ต้อง reset ฟิล์มก่อนนะครับคราวนี้เรามาดู ห้องฟิล์มกันนะครับ Leica M2 เนี่ยจะมีเพจเหมือน Leica M ทั่วไปเลยแต่เขาบอกว่าการใส่ฟิล์มต้องใส่ผ่าน spool นะครับ spool ของ Leica M2 เนี่ยจะเหมือนกับ Leica M3 นะครับเหมือนกับ Leica M3 เลยเวลาใส่ฟิล์มก็แกะฟิล์มครับผม ก็เอาหางฟิล์มนะครับ มาสอดใส่ช่องตรงนี้ ให้ฟิล์ม เต็มลูกศรเลยนะครับให้ฟิล์มขึ้นเต็มลูกศรเลยแล้วเราถึงจะเอาเข้าห้องฟิล์มกันนะครับ จะสังเกตว่ามันมีหน้าต่างให้เราดูว่าฟิล์มเข้าหนามเตยหรือยังนะครับแล้วก็ทดลองขึ้นฟิล์มดู ถ้าฟิล์มมันเลื่อนนะครับเราก็มาดูตรงนี้ลูกศรมันก็จะหมุนตามก็แปลว่าเราใส่ฟิล์มถูกต้องละนะครับ spool กินฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็จะมาดูที่เลนส์ครับเลนส์ตัวนี้เราต้องดึงออกมาก่อน แล้วก็บิดให้มันแน่นนะครับเราถึงจะใช้งานได้นะครับเราก็จะมาปรับรูรับแสงวันนี้ที่ร้านคาเฟ่ number 24 Retro Cafe นะครับเราจะใช้ f ที่ 2 2.8 แล้วก็ f4 ใช้ประมาณ 3f นี่แหละนะครับในการถ่ายเนาะนะครับพอเรา ล็อกเลนส์แล้วเราปรับรูรับแสงแล้วเราก็จะมาตั้งค่า ISO กับ speed ให้มันตรงกันตัวนี้จะไม่มีวัดแสงนะครับ speed ที่เราใช้วันนี้ ISO 400 Kodak Ultramax 400 นะครับเราจะใช้ speed สักประมาณ 125 ด้านนอกนะครับ แล้วก็ 60 ด้านที่มันมืดนิดนึงนะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวแบบเราจะใช้ speed ที่ประมาณ 30 นะครับวันนี้ต้องจะเป็นคนถ่าย อิง
ครับ
ก็จะสลับกันถ่ายกับกล้องด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีพี่ซันกับพี่รักมาด้วย
ได้ครับ
นะครับอาทิซันกับรักคาเมล่ามาด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกันถ่ายกันนะครับหวังว่าวันนี้คงจะได้รูปเด่งสักทีนะครับฝากอิงด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องขอให้อิงเป็นนายแบบด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพกันนะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับ Number 24 Retro Cafe นวมินทร์
24ครับผม
24 เลยนะครับชื่อเดียวกับร้านเลย
ใช่ครับ
นะครับฝากด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูไปชมภาพกันไป้า
ครับ
ครับหลังจากที่ถ่ายเสร็จนะครับ เราก็จะมากรอฟิล์มกลับกันนะครับ อย่าลืมเก็บเลนนะครับ ปิดบิดแล้วก็กดลงไปนะครับ ส่วนการรีไวล์ฟิล์มก็กดตัวนี้นะครับ แล้วก็ หมุนฟิล์มกลับเข้ากลักนะครับ หมุนไปเลย โอเคนะครับ หลังจากที่ฟิล์มเข้ากลักแล้วก็อย่าลืมนะครับ เปิดเพจล่างเพื่อจะเปิดห้องฟิล์มนะครับ แล้วก็เอาฟิล์มออกมาเลย รอยังไม่หมดยังไม่หมด เหลืออีกนิดนึง
ต่อไม่ไปหรอก
สุกต่อไปก่อน หลังจากกรอเสร็จนะครับ เราก็เปิดเพจล่างนะครับ เพื่อจะเปิดห้องฟิล์มเอาฟิล์มออกมานะครับ โอเคอย่าลืม ปิดเพจล่างด้วยนะครับหมุนตัวนี้ ครับคราวนี้เราก็จะเอาฟิล์ม Kodak Ultramax นะครับไปล้างที่ร้านพี่ต้นนะครับแลบร้านชำสวนสยามนะครับใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมาแวะที่แลบร้านชำด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณพี่อิงมากๆเลยนะครับพี่อิง ฝากร้านนะครับร้านมีอะไรขายบ้าง
SETO FILM ก็อันนี้จะเป็น24 Retro Cafe ครับเราขายกาแฟอยู่ที่นวมินทร์24ครับก็ หน้าร้านก็จะมีพวกขายงานสะสมแล้วก็กาแฟเบเกอรี่ครับผมมานั่งเล่นกันได้นะ
เชิญทุกคนมาได้เลยนะครับผม
ขอบคุณครับ
24 Retro Cafe นะครับวันนี้ต้องกับอิงขอลาไปก่อนนะครับใครที่ต้องการชมรูปภาพเพิ่มเติมไปชมในเพจ SETO FILM Channel YouTube ก็ Seto นะครับ IG ก็เป็น SETO FILM เหมือนกันนะครับวันนี้ต้องกับอิงขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณอิงมากเลยนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ